สนับสนุนโดย ควิกแสบแสบเข้าเส้น
คือตอนนี้ต้องเปิดโลกทัศน์ เพราะเรามาอยู่ อาร์ เอส แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าสมมติให้โจทย์ไปคนละเพลงอย่างเงี้ยอย่าร้องแต่ของเราอย่างเดียวร้องเพลงของคนอื่นให้ได้ด้วยกลายเป็นว่าเราก็ได้โจทย์ไปแปดเพลงเจ็ดเพลงสมมติว่าให้ไปคนละสองเพลงโจทย์เราก็คือสิบสี่เพลง คือร้องเพลงของเราให้ดีด้วยแล้วเพลงของคนอื่นก็เอาให้ได้ด้วยนะแล้วคราวนี้มันจะได้อะไรแต่ละเพลงนี่เทคนิคแต่ละแบบเลยเราจะได้อะไรกลับมาอีกเยอะเลย แล้วเดี๋ยวมันจะจิตวิญญาณของนักร้องมันจะเริ่มเข้าไปที่ตัว เออ
จะเริ่มมีองค์
ผมรู้สึกดีขึ้นนะเพราะเพราะว่าเป็นคนแต่ก่อนเวลาร้องเนี่ยน่าจะเก่งน่าจะแบบ ไปคิ้วขมวดอะไรเงี้ยเวลาร้องสูงสูงแล้วแต่พอหลังจากเรียนแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเสียงสูงเราดีขึ้นเราแบบร้องแล้วไม่ต้องเก่งมากขึ้นก็ผมว่ามันก็พัฒนาไปเรื่อยๆฮะแต่ว่าอาจจะยังไม่ไม่เร็วเท่าที่ควร
ปังปอนมีอะไรอยากจะพูดไหมบอกว่าที่คุณรู้สึกว่าอาจจะเป็นปังปอนรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอยู่หรือว่าเป็นเรื่องที่เราค้างคาอยู่ในใจว่าเราอยากจะพูดแต่เราไม่สามารถพูดได้หรือว่า หรือว่าสิ่งที่เรารู้สึกบางอย่างในในในเวลาที่ผ่านมาหนึ่งเดือนกว่าๆ
รู้สึกใช่ไหมฮะก็รู้สึกคือทางกายภาพครับแบบเวลาร้องเพลงใช่ไหมฮะผมจะแบบออกแบบ เขาเรียกบุคลิกมันจะยังดูไม่ค่อยสง่ามาก ผมตรงนั้น
อันนั้นอยากจะยังอยากจะแก้อยู่
อยากจะแก้ตรงนั้น
แล้วกับเพื่อนๆในวงเป็นไงบ้าง
ก็เฮฮาดีครับผมก็รู้สึกเริ่มเริ่มสนิทกันแบบไวไวเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าปอนเนี่ยเป็นคนแบบถ้าไม่สนิทจะไม่คุยนะฮะแล้วแบบ
เฮฮา อ่ะฮะ อืม
ตอนนี้ก็เริ่มสนิทกับทุกคนแล้วก็เริ่มจะขี้แกล้งกันแล้ว <laughs> ก็รู้สึกสนิทดีครับผม
ใครที่ คิดว่าร้องเพลงดีสุดในวง
ผมคิดว่า พี่ตูนมั้งครับ
เต้นเก่งสุด
เล่นเก่งสุด พี่แบงค์มั้งฮะน่าจะพี่แบงค์ครับ
ใครตั้งใจ ซ้อมมากที่สุด
ตั้งใจซ้อม ผมว่าพี่วินมั้งครับ <laughs> แต่ผมก็ตั้งใจนะ <laughs> ที่ไม่เรียกเพราะผมไม่กล้าแบบว่าบอกตัวเองนะ
ก็ห่วงอะไรปังปอนบ้างครับคุณโจ้
ก็ ที่ที่ครูชอบเตือนบางปอนเสมอก็คือว่า อย่าคือบางปอนเป็นคนที่แบบเหมือนเวลาพูดอ่ะจะเหมือนเป็นพูดเล่นพูด สนุกสนานแต่ว่าเวลาร้องอ่ะก็จะใช้เสียงที่พูดเนี่ยร้องเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงร้องเนี่ยต้องเป็นอีกเสียงหนึ่งนะ กับเสียงที่พูดมันเป็นคนละ character กันเพราะว่าเสียงที่พูดเนี่ยเราแบบว่าพูดลอยๆสนุกสนานอย่างเงี้ยพอมาร้องแล้ว มันต้องมีคุณภาพกว่านี้อย่างเงี้ยจ้ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ย ปรับการร้องปรับการร้องให้ให้มันพัฒนาขึ้นแล้วก็ เอาจิตวิญญาณของนักร้องใส่ตัว ให้มีความรู้สึกว่า คนนี้เป็นนักร้องอะไรเงี้ยคือคนที่เป็นนักร้องเนี่ย สังเกตง่ายๆเวลาเวลาสมมติครูสอนเนี่ยครูสังเกตง่ายว่าเออไหนลองร้องเพลงนี้สิอ่ะได้ครับก็ครูเล่นปุ๊บก็ร้องตามเลยอ่ะไหนลองร้องเพลงก็พอได้นะครับอ่ะร้องตามอะไรเงี้ยคือแบบร้องเพลงได้เยอะหลากหลายแต่ตอนนี้เรามีแนวของเราก็คือเหมือนกับเพลงผู้ชายของ อาร์ เอส เนี่ยมีเยอะๆแล้วก็ทำการบ้านเยอะๆอย่าอย่าร้องดีเฉพาะเพลงของเราอย่างที่บอกอาจารย์ ให้ไป คนละสองเพลงก็ร้องให้ได้ให้หมดทุกเพลง เออแล้วมันเดี๋ยวมันจะเข้าไปเองเชื่อครูมันจะเข้าไปเองแล้วก็ท่าทางให้มันไปตามกับเพลง
อีกหน่อยเธอคงเป็นของเขาสักวันเริ่มติดใจ กันแล้วใช่ไหม มองที่สายตาฉันก็รู้ว่า คิดอะไรกันเพื่อนกัน
เป็นดีเจมาก่อนมันคือมันคือความสามารถที่เรามีก็คือการเป็นดีเจเนาะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ เรากำลังจะเป็น
ศิลปิน
เป็นนักร้องเป็นบอยแบนด์ อยากให้คนที่ดู อยู่ทางบ้านหรือแฟนคลับ เขามองว่าเราเป็นดีเจมาร้องเพลง คือยังไงความสามารถมันก็อยู่กับตัวเราแต่ว่าที่คุณเป็นห่วงคือทำให้คนเชื่อ ว่าเราเป็นนักร้องจริงๆดังนั้นเราต้องโฟกัสให้ดีว่า
เออ
เป็นนักร้องจริงๆเขาทำยังไง ร้องยังไง character แบบไหนและการ present แบบไหน
อย่างที่ครูบอกกับทุกคนว่าคนหนึ่งเขา เป็นศิลปินฝึกหัดสองปี แต่เราเป็นแค่สองเดือน เพราะฉะนั้นเราต้องเร่งมากกว่าคนอื่นเยอะ ต้องจัดหนักให้ตัวเองเยอะๆเลยเออให้แบบเต้นก็ต้องให้ดีขึ้นร้องก็ต้องให้ดีขึ้นแบบร้องให้ได้เยอะแยะมากมายในเวลาจำกัด เพราะฉะนั้นต้องเร่งตัวเองเลยนะ
ได้ครับ ก็คิดอยู่เหมือนกันครับถ้าเราเข้าห้องอัดแล้วไม่ทำไม่ได้แล้วสมมุติเพื่อนๆทำได้เนี่ยเราก็จะเป็นเหมือนตัวถ่วงของ ในวงเลย ก็พยายามซ้อมซ้อมอยู่อะครับ
มันต้องต้องซ้อมหนักอ่ะต้องซ้อมหนักคืออย่ารอแต่ว่ามาเรียนในห้องอย่างเดียวก่อนหน้าเรียนก็ซ้อมมาก่อน แล้วเรียนเรียนเลิกแล้วก็ซ้อมต่ออย่างเงี้ยกลับไปบ้านก็ซ้อมอีกอย่างเงี้ย เออครูเชื่อว่ามันมันจะต้องไปกันได้คือตอนนี้แต่ละคนแต่แต่ละ character แล้วก็ความสามารถต่างกันแต่ก็เป็นระดับซูเปอร์ฮีโร่นะเขาคัดมาเนี่ยตอนนี้พอมารวมกันแล้วเนี่ยต้อง
The Avenger
เออนั่นแหละต้องไปด้วยกันต้องไปให้ไปให้เลิศเลยนะไปให้เก๋เลยต้องไปด้วยกันต้องพยายามฉุดกันให้ไปให้ดีๆถ้าสมมุติว่าซ้อมมาแล้วแบบบางบอลค้างคาใจว่ามันยังเต้นไม่ได้ยังเต้นไม่ดีเนี่ยอย่าเพิ่งปล่อยกลับบ้าน เอาต่ออีกหน่อยเอาให้แบบชัวร์ๆอย่างเงี้ย เออแล้วมันครูเชื่อว่ามันน่าจะดีขึ้น นะเพราะฉะนั้นเราพูดเองว่ามันตอนนี้มันดูเป็นเต่า
ครับ
เร่งให้เป็นกระต่ายอีกหน่อยแล้วกัน <laughs> ยอมเหนื่อยยอมเหนื่อยซะตอนนี้ เออยอมเหนื่อยซะตอนนี้เพราะว่าสมมติเข้าห้องอัดไป ถ้าไม่ได้เขาก็ไม่ให้ผ่าน ไปถ่าย เอ็ม วี ท่าทางไม่ได้เขาก็ไม่ให้ผ่านก็เสียเวลาอยู่ดีสู้เหนื่อยซะตอนนี้ดีกว่า
การจัดระเบียบตารางชีวิตตารางการทำงานตารางการเรียนนะฮะเรียกว่าจัดระเบียบชีวิตตัวเอง แน่นอนแต่ละคนมีเวลาในการทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างไม่เหมือนกัน แต่ถ้าการเป็นศิลปินคุณต้องเราเรียนไปด้วยเนี่ย คุณต้องแบ่งเวลาให้ได้ ซึ่งถามว่าปังปอนอาจจะแบบ มีมีการจัดระเบียบได้ได้ ยังไม่ดีพอในบางบางครั้งเขาน้องเขาก็อาจจะเป็นห่วงตรงนั้นด้วย แต่ครูเบนเชื่อว่า คนเราฮะศิลปินคนอื่นเขายังทำได้เลย เขาอาจจะเรียนหนักกว่าเราด้วย พยายามตัดทอนในสิ่งที่ยังไม่จำเป็นณวันนี้นะครับ ซึ่งการแบ่งเวลา มันเป็นหน้าที่ของแต่ละคน จริงๆแล้วถ้าทำตรงนี้ได้มันคือคุณสมบัติเบื้องต้นของการเป็นศิลปิน แล้วก็จะสามารถเป็นศิลปินที่ดีได้ในอนาคต เพราะว่าคุณสามารถจัดการชีวิตตัวเองได้ ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาช่วย
ผมก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับผมแต่ถ้าผมทำแล้วแบบ อย่างที่ครูคาดหวังไว้สูงแต่ผมทำอาจไม่ถึงที่ครูแบบว่าคาดหวังไว้ก็ต้องขอโทษครูด้วยฮะ ก็แต่ว่าผมเนี่ยทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็พยายามทำให้มันดีต่อไปแล้วก็จะพัฒนามันไปเรื่อยๆครับ
ครูเป็นเชื่อว่าทุกคนเต็มที่แต่แต่ด้วยด้วยพื้นฐานที่ไม่เท่ากัน แต่ถ้ามันเต็มที่แล้วอ่ะมันไปด้วยกันได้ เอ่อเห็นปังปอนเมื่อไหร่ก็จะมากับรอยยิ้มแล้วก็หัวเราะ <laughs> ตลอดเวลา
ครับ
คือคือเนี่ยคือข้อดีของปังปอนคือ ปังปอนเป็นคนที่หน้า หน้าตารับแขกอ่ะ หน้าตารับแขกมันคือ เราเราเราได้เปรียบคนอื่นละตรงที่
สดใส
ดึงดูดให้คนเข้าหาเรา แต่เราจะทำให้เขาอยู่กับเราได้แค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราละว่าเราจะพัฒนาพอที่คนจะอยากติดตามเราไปนานๆหรือเปล่า อย่าให้ อย่าให้คนเข้ามาเพราะเรายิ้มรับแล้วเข้ามาเจอไม่
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
อืม
แล้วก็ออกไป อย่างไม่ประทับใจ ซึ่งอันนั้น ไม่น่าจะเป็นผลดี แต่ก็เป็นเชื่อว่าปังปอนทำได้
ครับ
ถ้าจะทำ
เวลาจำกัดเอาจิตวิญญาณของนักร้องใส่เข้าไปในตัวให้เร็วที่สุดนะจ๊ะให้เก่งที่สุด ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมก็หลังจากที่คุยเสร็จก็ มันก็เหมือนแบบว่าผมเนี่ยต้องกระตุ้นตัวเองมากขึ้นนะฮะเพราะว่าเหมือนความตั้งใจของเรามีประมาณนี้แต่ว่าด้วยเวลา มันมีจำกัด ก็ต้องถีบตัวเองต้องแบบกระตุ้นตัวเองให้แบบว่า ขยันมากกว่านี้อีกประมาณ สองถึงสาม เท่าตัวเพื่อจะ เพราะว่าครูบอกว่าปกติกว่าจะเป็นศิลปินได้ต้องเก็บตัวประมาณปีถึงสองปีใช่ไหมฮะแต่ว่าพวกเราวง Vamp และวง Shuu อะไรเงี้ยได้แค่สองเดือนก็จะได้เป็นศิลปินแล้ว ก็เหมือนแบบว่าต้องกระตุ้นตัวเองประมาณ สองถึงสาม เท่าตัวเลย อย่างอื่นเลยก็ต้อง ต้องขอขอบคุณคุณครูมากเพราะว่าผมเนี่ยจะเรียนร้องเคยเรียนร้องเพลงมาก่อนแต่ว่าเคยเรียนแบบว่าเหมือน เหมือนแบบไปจำเขาเรียนนิดๆหน่อยๆแล้วก็มาฝึกเองที่บ้านมากกว่าครับแล้วก็แต่ว่าตอนนี้ได้มาเรียนแบบจริงๆจังๆแล้วก็ต้องขอขอบคุณที่แบบให้คุณครูแบบ ให้เรารู้แนวทางในการร้องแบบจริงๆว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยก็ต้องขอขอบคุณมากเลยแล้วก็ผมเนี่ยสัญญาว่าจะร้องให้มันดีที่สุดจะพัฒนาตัวเองเร็วๆที่สุดเลยครับผมเพราะว่าผมอาจจะพัฒนาช้านิดนึงก็จะพยายามให้มันเร็วครับ
สนับสนุนโดย ควิกแสบแสบเข้าเส้น
พอเราร้องกันสองคนน่ะต้องแชร์ความดังให้มันเท่ากัน งงไหมเหมือนสมมติวูดดี้ขึ้นก่อนใช่ไหมหนูก็ต้องดังเท่าพี่เขาอะเออเดี๋ยวเป็นหลุมอากาศเนาะอาศัย feel นิดๆ
Feeling โอเค แต่ว่าเสียงเบาไม่มีพลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ใช่กูเลยความไม่มีพลังอะไรอย่างเงี้ยกูก็ต้องปรับปรุงขึ้นให้มากเลยค่ะแล้ว
ตอนนี้ร้องดังขึ้นแล้วใช่ไหม
<laughs> ดังขึ้นค่ะก็ก็
อ่ะเดี๋ยวลองพูดดังขึ้นสิคะ
พูดดังขึ้นได้ค่ะ
เก่งมาก
<laughs> อันนี้ดังนะคะ
อ่า